ยกผ้าขึ้นมานะเดี๋ยวผมจะกล่าวกล่าวนำก่อนทอดผ้านะตั้งใจให้ดีนะหลังจากกล่าวจบแล้วก็วางผ้าบนนะครับบนสายโยงนะโอเคนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา เอาสาธุทอดผ้าบนสายโยงครับตามยาวก็หาตัวนะตามยาวก็หาตัว พนมมือไว้ครับพนมมือไว้
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุสันติเตสังอุปสมโมสุโข อาทิรังวัตยังกายโยปัตวิงอธิเสตติโต สัพเพตวิญญาณโนติรัสังวัตวิงหา
ทุกคนอยู่กับที่ก่อนนะที่เดิมก่อนจ้าเดี๋ยวถวายจะถือใจลงมาที่เตรียมพร้อมเลย อันนี้ที่สองค่ะ ที่สองนะ อันนี้ที่สามครับ ห้าครับเดี๋ยวพร้อมกันนะเดี๋ยวตากล้องเขาจะจับนะ อ่าเราเราเตรียมยก เตรียมยก ยกหมดไปเลยก็ได้อ่ะยกหมดเลย ยกหมดเลยหนึ่ง สองสามประเคนครับสา
สาธุ
ธุ โอเค ถอยหลังกลับมาได้เตรียมตรวจน้ำรับพรครับทีนี้ ระวังนะ นะ นะนี่เดี๋ยว